มื่อวานนี้อยู่ดีๆ อากาศก็คือหนาวเลย อันยองสวัสดีค่ะสุกูทุกคน อากาศคืออยู่ดีๆลดฮวบ สิบสาม องศา สิบสาม องศาทุกคน ฉันก็รีบอาบน้ำตั้งแต่หัวเวนเลยช้างเลิกงานกลับมากลับมาก่อนนั่นแหละผมแม่ย่าก็ตามมาทีหลังกับหลานชาย เปิดประตูรับอย่างเงี้ยทุกวัน จริง ๆ แบบเนี้ยดิฉันก็ไม่เคยทำนะ อยู่ไทยก็ไม่เคยทำไม่เคยแบบว่าเปิดประตูมารับพ่อรับแม่อะไรเงี้ยก็ไม่เคยทำพอมาอยู่เกาหลีนี่แหละทางเขาจะสอนเสมอว่าเวลาที่ผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่จะเข้าบ้านเราอ่ะเราต้องเปิดประตูรับ หรือเวลาที่พ่อกับแม่จะไปทำงานอ่ะ เราต้องออกไปส่งส่งใส่ประตูอ่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นความเคยชินที่แบบว่าเราต้องเปิดประตูรับเอาออม่าอาป้าเข้าบ้านที่ทุกคนเลิกงานอย่างเงี้ยแม่ดิฉันโทรมาตอนดึกๆค่ะ โทรมาถามเอารายชื่อลูกค้า ลูกค้าค่ะปอกนั่นแหละรายชื่อส่งให้แม่ไม่ครบเอาเนี้ยออมม่าคือไม่ได้คุยกับแม่นานมาก ก็เลยวิ่งมาเข้ากล้องกับดิฉันเป็นยังไงทุกคนมันจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมเออบ่ได้หูจักอีหยัง คนแปลก็แปลสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดป่าเข้าดงไปนะซุมเจ้า แต่สุดท้ายก็เข้าใจกันด้วยดี สวัสดีกันแล้วก็ล่ำลากันค่ะ เมนูวันนี้ก็คือออมุกเบาๆ สภาพอากาศที่มันหนาวไงคืออยากกินซุปอะไรร้อนๆสดคล่องคอ ก็นึกว่าทำแล้ว คือรีบเดินมาเปิดฝาหม้อที่ไหนได้ออมมานึ่งต๊อกเป็นต๊อกที่ผสมเหล้านะทุกคน กินแล้วก็จะมีความมึนๆหน่อยนึง อร่อยดีค่ะใช่ก็คือเขาจะมีโต๊ะประจำตัวของเขาก็จะนั่งตรงเนี้ยนั่งกินข้าวไปด้วยเล่นคอมไปด้วยอันนี้เลี้ยงหลานแบบฟรีสไตล์สุดๆลูกกับแม่ก็คือยืนทะเลาะกันเรื่องน้ำซุปใส่ซ้ำใดดี นี่ดีบ่ฮื้อหรือว่าสีใส่หลายกว่านี้ชายบอกเอาแค่นี้พอครับแม่ นี่เป็นออมุกที่แบบมาสำเร็จรูปเลยนะคะเป็นแผ่นปลาเราก็ feel แบบว่าลูกชิ้นปลานะทุกคน จะมีซุปมาให้ข้างใน เติมน้ำเติมผักก็คืออร่อยกลมๆพี่ช้างก็จะมีเมนูอกไก่ของเขาว่าช่วงนี้นางฟิตหุ่นนางจะกลับไทยไงนางก็ต้องฟิตหุ่นไว้ก่อนตามเกิมหน้าทงหน้าท้องฟิกพงซิกแพคอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือดูข่าวทั้งวันก็ตามสถานการณ์กันอยู่ เอาดีๆนะเบนอะใจสลายไปเลย ดูไปด้วยร้องไห้ไปด้วย ขนาดพูดขึ้นมาก็คือแบบทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ เอาจริงๆเบนก็ไม่ได้อยากพาทุกคนมาดิ่งด้วยนะทุกคน แต่พอมันเห็นข่าวแล้วมันแบบ ซึ่งข่าวมันออกทุกช่องอะ TikTok ก็ออก Facebook ก็ออกเราก็เลยกลายเป็นแบบวันนี้ดิ่งทั้งวัน เห็นแค่รูปเด็กผ่านๆเราก็ยังร้องไห้เลยอะขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกคนด้วยนะคะ เอาจริง ๆ เห็นแวบแรกคือโกรธมาก ไม่เข้าใจในสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้น ด้วยความที่เราเป็นครูเด็กอนุบาลมาก่อน ซึ่งน้องก็คือยังเด็กมากๆ ไม่สมควรที่จะพาออกไปในที่ที่ไกลๆ ถ้าพาออกไปข้างนอกจริงๆควรเป็นละแวกที่อยู่ใกล้ๆสถานที่เรียนรู้ที่อยู่ใกล้บริเวณโรงเรียน แค่นี้เพียงพอสำหรับเด็กอนุบาลแล้วค่ะใดๆคือคุณครูที่ดูแลเด็กๆ ก็ทำเต็มที่ที่สุด จิตใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่คงจะแตกสลายไม่เหลืออะไรแล้ว ขนาดเราไม่ใช่พ่อใช่แม่ เรายังรู้สึกเศร้าแล้วรู้สึกดาวดิ่งขนาดนี้เลย คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาจะอยู่ยังไงกันต่อ คือเบนไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำๆอีกเลยค่ะ ได้แต่ภาวนาให้แต่ละโรงเรียนอ่ะเขารอบคอบให้มากกว่านี้ตรวจสอบเช็คให้ถี่ถ้วนทุกครั้งก่อนที่จะพาลูกหลานของใครออกไปไหนเพิ่งมารู้ทีหลังว่ารถที่ขับพาน้องๆไปคือดัดแปลงเยอะมาก อันนี้คือพอได้รู้แล้วยิ่งรู้สึกว่าโกรธโกรธสุดๆอะโกรธมากๆเลยพอรถที่ไม่ได้มาตรฐานและคนขับก็ยังวิ่งหนีเอาตัวรอดอีกนะ นี่พ่อปู่แม่ย่าเบนแล้วก็พี่ช้างนะคะ ก็รู้สึกเศร้าเศร้ามากๆ เพราะว่าเบนเนี่ยได้เอารูปหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้ทุกคนดูนะคะพ่อปู่ก็เลยบอกว่าเซอาหยุดดูนะ มันจะดิ่งดาวไปมากกว่านี้ขนาดพ่อดูแค่นี้พ่อยังรู้สึกว่าพ่อเศร้ามากๆเลย นี่ไม่ต้องเปิด Facebook นะ ไม่ต้องเปิดดูข่าวอะไรแล้ว พอแล้วพ่อมาคือกินข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งร้องไห้อะทุกคนคิดดู ขอให้การเดินทางครั้งนี้ใจดีกับหนูๆทุกคนนะลูก